พี่น้องเอ๋ย ตกมา 2005 พิณแคนลำบ่เคยลา สรพันกะบ่ลายังดังก้องทั่วอีสาน พวกลูกหลานสรพัญญา คณะสาวน้อยเพชรเมืองพรหม สิขอสืบต่อไว้มูลมังพ่อและแม่ บ่ได้ไล่ละถิ่มของดีแต่เก่าก่อน เฮามาสืบต่อไว้ ให้อยู่ยังฮอดลูกหลาน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ และขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆ ท่าน พวกหนูสรพัญญา คณะสาวน้อยเพชรเมืองพรหม สิมาร้องโชว์ในสามบทกลอน กลอนที่หนึ่ง กลอนมาลาบูชาคุณ กลอนที่สอง กลอนนิทานธรรม กลอนที่สาม กลอนอำลา ขอเชิญรับชม และรับฟังได้แล้วค่ะ มาลาละดวงดอกไม้ เอามาตั้งไว้ละเพื่อบูชา ขอบูชาละคุณพระพุทธ ผู้ได้ตรัสรู้มา ผู้ได้ตรัสรู้มา มาลาละดวงดอกไม้เอามาตั้งไว้ละเพื่อบูชา ขอบูชาละคุณพระสงฆ์ ผู้น้อมนำเกิดปัญญา ผู้น้อมนำเกิดปัญญา มาลาละดวงดอกไม้เอามาตั้งไว้ละเพื่อบูชา ขอบูชาละคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย ผู้ดำรงพระวินัย ขอบูชาบิดามารดาครูบา อาจารย์และผู้สั่งสอน ขอบุญและกุศลนี้ จงเกิดมีแก่ข้าเถิด จงเกิดมีแก่ข้าเถิด บัดนี้ จะได้กล่าว พวกดิฉันขอเล่าประวัติเก่าที่มี ท่านทั้งหลายโปรดจงฟังให้ดี จะกล่าวตอนนางมัทรีเข้าป่าหาเผือกมัน ในวันนั้นมัทรีเศร้าใจ นางหาผลไม้มันหายากเต็มที ไปที่ใดมันก็ไม่ค่อยมี นกหนูกินแล้วนี่ไม่มีมาเหมือนทุกวัน สุริยันก็ลับเลือน นางมัทรีก็เตรียมกลับอาสมไม่รอรี ตกใจจนแทบสิ้นชีวี ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เพราะมีเสือใหญ่มาขวางทาง นางเลยวางหาบลงจากมา วอนถึงเทพเทวาถึงเจ้าป่าเจ้าไพร จนค่ำแลงเสือจึงหนีไป นางรีบกลับเร็วไวป่านนี้ลูกจึงจะคอย พอมาถึ งไม่เห็นลูกเหมือนเคย ก็ ร้องเรียกลูกรักเอ๋ยมารับแม่เถิดคนนี้ โอ กันหา พร้อมทั้งชาลี เรียกเท่าไรก็ไม่มีจากไปลีอยู่สาย องค์พระเวทเลยหาความสาย เจ้าไปหลงชมชายพญาธรอยู่ใน ป่า พอได้ฟังเจ็บปวดใน อุรา นั่งน้ำตานองหน้าไม่เคยคิดว่าจะต่ำทาง ออกติดตามหาลูกน้อยตน จากไปใส่ น้อแม่เอิ้นหาก็มี กลับมาถามองค์พระเวสอีกที โปรดจงได้ปราณีสงสารมัทรีเถิดเอ๋ย ลูกอยู่ไหน ท่านไม่ตอบเลย เอาแต่นั่งเฉยๆไม่ยอมพูดยอมจา นางมัทรี น้ำตานองหน้า โอ้ หนออนิจจาลูกอย่ามาจากไป นางมัทรี ได้เกิดเศร้าใจ สลบลงไป ต่อหน้าพระองค์ องค์พระเวทมองเห็นนางมัทรี โอ้หนอเจ้าคนดีเจ้ามาจากที่ไป อยู อยู่ในดงแล้วก็พงไพร พี่จะอยู่ได้อย่างไร คืนมากอดแม่มาสิ ลูกกันหาเปรียบดวงใจพี่ ส่วนว่าลูกชาลีพี่รักดังดวงตา ให้ผ่านไปเพื่อโพธิญาณภายหน้า ขอให้เจ้าคืนมา บำเพ็ญทานเถิดเอ๋ย เป็นจั่งใดหนอผู้บ่าว ลืมผู้สาว แล้วบ่แฟน ถามข่าวมีทั่วแดน ยิ้มแป้นแว่นงานประจำปี จำได้แน่บ่หนอ สรพันเพชรเมืองพรหมน้องใหม่ ปรบมือต้อนรับได้ไหม ถ้าหัวใจยังคิดฮอดกัน อ่อนซ้อนสรพัน วัดบ้านป่าสังนั้นจั่งแม่นดี หลวงพ่อพระครูเฮานี้ ปฏิบัติดีขอให้กราบกราน ส่งเสริมของดีแต่เก่า เยาวชนเฮาอนุรักษ์ร่วมกัน เสียงร้องเว้าวอนสรพัน ถือเป็นตำนานคู่เคียงเสียงแคนแตร แล่นแตรเสียงแคนข้ามโขง ดังโตที่ตรงโป่งลางคำจูน เชิญเด้อเชิญมาเที่ยว ร้อยเอ็ดนครนามนี้เชิญมาเที่ยวชม ไหว้พระเจ้าใหญ่พระเจดีย์ชัยมงคล 11 ประตูงามล้นบึงพระลานชัยงามตา เชิญมาเที่ยวหอโหวดสะออน ตาอ่อนซ้อนอยู่หน้าบึงพระลานชัย แลนด์มาร์คร้อยเอ็ดแห่งใหม่ สกายวอล์กก็มีเสียวเสียวให้มาลองมา กินข้าวปุ้นมาเอาบุญพระเวท ฟังเทศน์มหาชาติเดือนสี่เชิญมา เสียงสายลมพัดตอ สาวน้อยเพชรเมืองพรหมลาละเด้อผู้บ่าว จากไกลแล้วหัวใจเหงา ฝากผู้บ่าวให้โทรหาแน่เด้อ กดไลค์และเฟซบุ๊กได้ สาวน้อยเพชรเมืองพรหมรอรับแอดเสมอ ลงหานแล้วจังขอเบอร์ เมมไว้แน่เด้อผู้บ่าวสรพันหาย ถูกหวยรวยร้อยล้านพันล้าน ฮอดกรรมการ โบกมือลา แฟนแฟน
โอ้ย จะแม่นอ่อนซ้อน สมกับเพิ่นไปได้โล่มานะคะ